สวัสดีครับน้าหลานพาเที่ยววันนี้เรามาเที่ยวทะเลกัน เรามาเที่ยวทะเลกันที่ไหนครับ
ini
เรามาเที่ยวกันที่ไหนครับ พัทยา
Bataya
เย้วันนี้เราจะมาเล่นน้ำกันใช่ไหม
อืม
เราอยู่กันที่โรงแรมอะไร ภูอะไรภูอะไร
โบเจ็ก
ไม่ใช่ภูเก็ต <laughs> Pullman Pattaya เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกัน เดี๋ยวแบทเทิลพาเที่ยวเนาะ
ปัตเต
ได้นะแบทเทิลพาเที่ยวป่ะ
ปัตเต
โอเคไป ไปกันเราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปห้องพักกันครับ โอ้ ไป เราพักกันที่ชั้นสิบครับมา น้องแบทเทิลนำไปเลย โอ้ ดูนี่เราอยู่ชั้นชั้นสิบนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ ไปที่ห้องพักกัน นี่ห้องเราอยู่ไหนครับ โอ้ ไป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  มา ชอบไหม ชอบไหมครับ โอ้ โอ้ ห้องน้ำเรามีอะไรบ้าง โอ้ ใหญ่ไหม โอ้ มีฝักบัวด้วย เห็นไง โอ้ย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  ขึ้นได้ไหมโอ้ยโอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยโอ้ โอ้ ขึ้นไม่ไหว โอ้ เย่ ดีใจนะ วันนี้แบทเทิลมาพักผ่อนครับ อ่ะนอนก่อนหนึ่งงีบเราให้น้องนอนก่อนหนึ่งงีบ โอ้ย มีความสุข อืม โอ้ ชอบ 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 นี่ โอ้โห สบายไหม แสดงว่าเตียงใหญ่นุ่มสบายนะเนี่ย น้องแบทเทิลชอบนะครับ เราไปดูนอกระเบียงกันครับ โอ้ นอกระเบียงก็จะเห็นเป็นวิวทะเลด้วยนะ อันนี้ดีมากๆเลย ค่อนข้างกว้างนะครับ จะมีการขุดเสียงค่อนข้างดังหน่อย อ่า นี่ เราก็จะมีมุมสระว่ายน้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลกันด้านล่างข้างล่างครับ เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ
ยามามันจะตายเลย
ข้างทะเลมีของเล่นอะไรบ้าง
โดเล่นโดเล่นรถ
หรอ มีรถเหรอแบทเทิลจะเล่นทรายหรือเล่นน้ำทะเล
เล่นน้ำทะเล
เล่นน้ำทะเล น้ำทะเลใสปะ
อืม
ใสมากปะ
แต่มา
เล่นน้ำสระด้วยปะ
เล่นน้ำทะเล
โอ้ เล่นน้ำสระด้วย วันนี้จะเล่นกี่ชั่วโมง หืม จะเล่นกี่ชั่วโมง เล่นนานไหม เล่นนานไหม
อืม
ง่วงนอนไหม ไหนบอกเพื่อนๆก่อน บอกเพื่อนๆก่อน วันนี้มาเที่ยวกับใคร
เล่นกับอาเบ
มาเที่ยวกับน้าแตง มาเที่ยวกับใครอีก
เล่นกับแม่มี่
มาเที่ยวกับใครอีก
กับน้าตา
มาแล้วก็มีใครอีก
กับอาม่า
อามา วันนี้เรามาเที่ยวครอบครัวใช่ไหม
อืม
โอ้ วันนี้มัน มันมาเที่ยวเนื่องในโอกาสอะไร วันอะไร วันอะไร เนื่องในโอกาสวันอะไร
วันหยุด
วันหยุด โอ้โห วันเกิดแบทเทิลสิครับ
วันโดวันดุง
เออ วันเกิดใครยกมือขึ้น
วันโดวันดุง
ยู ไหนบอกบอกเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะ
ไม่มาไม่เล่นน้ำดัน
บ๊ายบายด้วย สนุกไหมครับไหนบอกแตงหน่อยสิ ไหนไหนมันเต่า
อันนี้เป็นดบิง
อ๋อเป็นเครื่องบิน
แต่มาดบิงว่า
หนึ่งสองสามฮึบ ดึงขึ้น เออดึงขึ้น โอ๊ยเต่า เต่าวะว้ายเต่าเละแล้ว โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเครื่องบินเครื่องบิน เอาเครื่องบินก่อน
บิง
เครื่องบินนะเครื่องบินไหมเอาลูกเครื่องบินนะ โอเคแป๊บนึงลูกเครื่องบินพร้อมไหม อ่ะพร้อมมาแปะก่อนหนึ่ง อ่ะเครื่องบินพร้อมหนึ่งสอง ดึงขึ้น โอ้เครื่องบินแตงใส่ให้แตงใส่ให้อ่ะพร้อมมา ฮุบอ่าโอเค เออ
บัง
นกอยู่ด้านหลังนี่ สนุกไหม สนุกแค่ไหน สนุกมากไหมมากแค่ไหน เย้ หมดแรงไหมไปนอนก่อนเนาะ ไปนอนก่อนนะเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะโอเค bye bye กล้องด้วย bye bye ไม่ไหวแล้ว bye bye น้องไม่ใช่ไม่ไหวแล้ว
ชอบไหม
โอ้
ดีแล้วที่ทำให้ห้องนี้ เพราะว่ามันมีจะได้ไม่เก็บ
มันดาเล
เราไปทะเลมาแล้วเราจะไปกินข้าวกัน
มันดินดัน
กินข้าวไหม
อืม
เหรออยากกินอะไรวันนี้
อยากกินข้าว
กินข้าวเหรอกินประเภทอะไรวันนี้เราจะกินอะไร
เจ๊แบบบุ้ง
ข้าวผัดปูอ่าเดี๋ยวเราไปกินไปไปกินข้าวดูทะเลกันเนาะ
อืม
โอเคนะ
เด้
โอเคพร้อมยัง
บุ้ง
Let's go โอเค bye
ช่วงเย็นเราก็ออกไปหาร้านอาหารทานกัน และนี่ก็คือเด็กดื้อไม่ยอมนอนครับ ไปถึงก็ตามสภาพนี่เลย ข้าวผัดปูเข้าปากได้สามคำก็หมดสภาพตามเนี่ยแหละครับ ก็ต้องเป็นหน้าที่น้าอย่างเราที่ต้องแบกกลับรถแหละเนาะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้เราไปทานข้าวเช้ากัน น้องแบทเทิลตื่นกันแต่เช้าเลยนะ เราไปดูว่าน้องแบทเทิลกินอะไรกัน บรรยากาศยามเช้ากับการมาเล่นน้ำครับ วันนี้ฟ้าเปิดนะทำให้น้องแบทเทิลได้มาเล่นน้ำกันอย่างสดใสเลย อาม่าก็มานั่งเฝ้ากันแต่เช้า สนุกมากไหม โอ้ มีความสุขเหงาแตงลงน้ำเหรอ เอ้ย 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 อืม
อดีตยังแบ
อืมครับ มาแล้ว มาแล้ว
วันนั้นได้น้ำ
น้องแบทเทิลสบายไหม สบาย
ได้เวลาเป็นอันสมควรนะครับ เราก็เก็บของเพื่อจะไปเช็คเอาท์ วันนี้เรามาเที่ยวสองวันหนึ่งคืน เดี๋ยวเราจะไปหาที่เที่ยวกันต่อ บ่ายเดี๋ยวตามน้องแบทเทิลไปเช็คเอาท์กัน
เออเดี๋ยววันนี้ นั่นนี่ นี่เจ็บไม่เจ็บ นั่น
สำหรับการมาพักผ่อนที่พูลแมนวันนี้ที่พัทยาสนุกมากไหมครับแบทเทิล
ดังมาก
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหม โอเค ฝากน้าหลานพาเที่ยวด้วย บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย แบทเทิลบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย